สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Network ด้วยตัวเอง สำหรับขั้นตอนนี้ครับหลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการ configuration นะครับตัว VTP โดยที่นะครับอุปกรณ์สวิตช์ทางด้านบนสุดเรากำหนดให้เป็นโหมดของเซิร์ฟเวอร์นะครับและทำการส่งข้อมูลในส่วนของ VLAN Database นะครับที่เรามีการสร้าง VLAN ID หมายเลข 2 3 4 นะครับมายังอุปกรณ์ที่เป็นโหมด Transparent นะครับ สำหรับในขั้นตอนนี้ครับสวิตช์ที่เป็น Transparent ของเราครับเราก็ยังคงมีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นสวิตช์ที่เราจะกำหนดให้เป็นโหมดของ Client นะครับจำนวน 2 ตัวด้วยกัน โดยเราทำการเชื่อมต่อผ่านทางนะครับ พอร์ต Fast Ethernet นะครับ0/2 และ 0/3 นะครับ ในขั้นตอนนี้ครับที่อุปกรณ์ของโหมด Transparent ของเราครับเราก็จำเป็นที่ต้องนะครับเปิดในส่วนของพอร์ตที่เราทำการเชื่อมต่อกับทางสวิตช์ของ Client 1นะครับก็คือพอร์ต Fast Ethernet 0/2 ให้เป็น Switch Port Mode Trunk นั่นเองนะครับและในส่วนของ port Fast Ethernet 0/3 ก็เช่นเดียวกันครับเราก็จำเป็นที่ต้องใช้ command นะครับบน Cisco IOS ก็คือ switch port นะครับเปิดโหมด trunk ทุกพอร์ตนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์สวิตช์และทำการขนถ่ายในเรื่องของ VLAN ID นะครับ ผมทำการดับเบิลคลิกที่ตัวอุปกรณ์นะครับก็คือโหมดของ Transparent นะครับเราจะทำการ config interface นะครับ FA 0/2 และ 0/3 ให้เป็น switch port mode trunk ใช้คำสั่ง enable นะครับ ต่อนั้นครับใช้คำสั่ง configure terminal นะครับหรือว่า conft เข้ามาสู่ในส่วนของโหมดนะครับ global config นะครับเราก็ทำการเข้าไปทำงานยัง port interface นะครับ port interface FA 0/2 นะครับหรือ interface fast ethernet 0/2 ครับ ทำการใช้คำสั่ง switch port mode trunk นะครับเพื่อที่จะเปิด ในส่วนของการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์นะครับเพื่อให้การทำงานเป็น trunking นะครับเพื่อที่จะให้ VTP Trunking Protocol นั้นทำงานได้นั่นเอง และเช่นเดียวกันครับ Port Interface Fast Ethernet 0/3 ครับเราก็ใช้คำสั่ง switch port mode trunk ตอนนี้ในส่วนของพอร์ตที่เรามีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สวิตช์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพอร์ต Fast Ethernet 0/1 นะครับ พอร์ต Fast Ethernet 0/2 และพอร์ต Fast Ethernet 0/3 ตอนนี้โหมดของ Transparent หรือว่าสวิตช์ตัวกลางนี้ก็จะ สามารถที่จะขนถ่ายนะครับ VLAN ไปยังตัว Client ได้แล้วนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้เปิดนะครับในส่วนของพอร์ตทั้ง 3 พอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยการใช้คำสั่ง switch port mode trunk นะครับ ตอนนี้สวิตช์ตัวกลางของเราครับเราจะกำหนดให้เป็น VTP ที่เป็น Transparent นะครับเราก็ใช้คำสั่งดังนี้ นะครับใช้คำสั่ง VTP Domain Group นะครับเพื่อที่จะบอกว่ากลุ่มของอุปกรณ์สวิตช์นี้เป็น Domain Group นะครับที่เรามีการ เชื่อมต่ออยู่กับตัวที่เป็น VTP Server นะครับก็ตั้งเป็นกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นครับกำหนดโหมดของ Switch ครับเป็น VTP Mode Transparent นะครับ ตอนนี้นะครับอุปกรณ์ที่เป็นโหมด Transparent ตัวกลางของเราก็พร้อมที่จะขนถ่าย VLAN ID ได้ตามความต้องการแล้วนะครับเราก็เข้าไป config ในส่วนของตัว Client นะครับทั้ง Client 1 และ Client 2 เพื่อที่จะ รับเอานะครับ VLAN ID นะครับจากโหมดของ ตัวบนสุดก็คือ Server นั่นเอง นี่กันครับทำการดับเบิลคลิกในส่วนของ Switch Client 1 นะครับก็จะเข้าไป Configuration โดยการใช้คำสั่ง Enable นะครับเพื่อที่ทำการเปลี่ยนโหมดนะครับ เข้ามาสู่ในส่วนของ User Privilege ครับเราก็ใช้คำสั่ง Configure Terminal นะครับเพื่อที่จะเข้าไปทำการ config นะครับ Port Interface Fast Ethernet 0/1 ครับเราใช้การเปิดนะครับในส่วนของโหมด trunk นะครับเนื่องจากว่าพอร์ตนี้เราทำการเชื่อมต่ออยู่กับ switch ตัวที่เป็นโหมดของ Transparent นะครับ ใช้คำสั่ง exit ออกมา1ขั้น1ลำดับนะครับ จากนั้นครับทำการ exit ออกมานะครับจะอยู่ในส่วนของ user privilege mode นะครับแล้วก็ทำการใช้คำสั่ง show VLAN ID เราจะเห็นได้ว่าเราก็สามารถที่จะได้รับนะครับในส่วนของ VLAN ID นะครับที่ได้จากในส่วนของ โหมดของ Server นะครับ ขนถ่ายข้อมูลมายังตัว Transparent นะครับตัว Transparent ก็ส่งมาหาตัว Client ได้นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันครับที่อุปกรณ์นะครับที่เป็น Switch Client อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็เข้าไป Config Interface ที่ทำการเชื่อมต่ออยู่ก็คือ Port Fast Ethernet นะครับ 0/1 และทำการใช้ Switch Port Mode Trunk เราก็จะได้รับ VLAN ID มาใช้งานเช่นเดียวกัน เราก็สามารถที่จะได้รับนะครับ VLAN ID มาจากโหมดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ขนถ่ายส่งผ่านมายังอุปกรณ์สวิตช์ที่เป็นโหมด Transparent นะครับมาจนถึงอุปกรณ์สวิตช์ที่อยู่ในตัวของ Client นะครับ นี่ก็คือเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของ VTP นะครับหรือว่าการขนถ่ายนะครับ VLAN Trunking Protocol นั่นเองครับขอบคุณครับ